เราจะมาสร้างเมนูกันก่อนนะครับ โดยเราจะมาที่ข้อมูลหลัก แล้วก็มาที่หัวข้อที่สองครับ ประเภทอาหารเครื่องดื่ม มันก็คือกลุ่มอาหารนั่นเองนะครับ ทำยังไง มาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการสร้างผมแนะนำเป็นอย่างนี้ครับ เราจะใช้รหัสสองหลัก อย่างเช่นอันแรกเป็น อาหารแนะนำ จะเป็น ต้มยำ เป็น ทอดอย่างนี้นะครับ มาเรามาเริ่มกันดูครับ ศูนย์หนึ่ง อาหารแนะนำแล้วก็ เอฟ สิบสอง บันทึกใช้เมาส์คลิก นะครับ หรือ ศูนย์สอง ต้มยำ กดปุ่ม เอฟ สิบสอง ที่แป้นคีย์บอร์ดได้เลย ศูนย์สาม ทอด เอฟ สิบสอง มาดูกันครับ เรียบร้อยการเพิ่มกลุ่มแบบนี้ ถ้า เราพิมพ์มั่วผมพิมพ์มั่วๆครับ ไม่เอา ลบทิ้ง ต้องการลบข้อมูลนี้หรือไม่ โอเค หายไปแล้วนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนชื่อมันนะครับ ต้มยำ บวก ต้มจืด ผมเร็วไปครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่เอาต้มจดอันนี้ไม่เอา ก็ลบทิ้ง แล้วก็บันทึก นี่เป็นการเพิ่มกลุ่มครับของเมนู